ผมไม่เคยเห็นนะครับปกติแล้วเนี่ยเขาจะแบบใส่ก็ใส่ Spoon ไป บางคนก็ใส่ Mugen ก็ Mugen ไปทำไมพี่เป็นลูกผสมแบบนี้นี่คือมัน Civic นี่มัน ดี ซี ทู Type กูนี่หว่า
อ่า มีอยู่หนึ่งชิ้น
มีขัด
เดี๋ยวจะ
ขัดกับเครื่องนะ เครื่องมี Mugen หนึ่งอัน
ใช่ ถูกครับ
ข้างในห้องโดยสารมี Spoon หนึ่งอัน
ใช่ครับ
Type กูจริงๆเลยคันนี้
ดีไม่ดีหรือเปล่าตอนนั้นที่ซื้อก็เอ้ย เห็นปั๊บสวยชอบซื้อเลย
อ่า
อะไร
ซื้อเลย มาแล้วนะครับกับรายการ Racing Lover Channel หารถซิ่งรถดีรถมันรถเจ๋งรถที่มีเอกลักษณ์ให้คุณผู้ชมดูอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบหก กาลาด นัด สอง คันไว้ถ่ายนะ มี ดี ซี ทู กับ Skyline อาร์ สามสิบสาม จี ที อาร์ คิวแรกก็คือ ดี ซี ทู นะครับ ดี ซี ทู เป็นอะไรที่แบบสวยมาก รถเก่ารถโบราณสาย Honda สาย VTEC VTEC เปิดโลกเปลี่ยนมาอีกแล้วครับท่าน อยู่กับเจ้าของนะครับ พี่ครับเจ้าของครับเข้ามาครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ พี่ชื่ออะไรครับแนะนำตัวกับคุณผู้ชมก่อน
ชื่อสยามนะครับ
ครับพี่สยามนะเจ้าของ
ครับ
ดี ซี ทู คันนี้
ใช่ครับ
คันนี้มีทีเด็ดอะไรพี่
ทีเด็ดก็คือเป็นรถที่ไม่ไปทางใดทางหนึ่ง มีแนวทางเป็นของตัวเองครับ
แต่งยังไงก็ได้
ไม่ตามแคตตาล็อก
ตามสไตล์กูใช่ไหมเขาเรียกว่า
ไม่ ใช่ครับ
Honda ดี ซี ทู Type กู
ใช่
<laughs> นะครับอยากรู้จะเป็นยังไงใช่ไหมนะตามมาครับ
<laughs> เรียกอย่างนั้นก็ได้ครับ ได้ครับ
อ่ะนะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปดูเจ้า Dc2 Type R คันนี้นะแต่จะถามพี่เจ้าของรถก่อนว่าพี่ถือครองมานานแล้วยังและมีความรู้สึกอะไรดีๆอยากจะบอกกับคุณผู้ชมว่ารถรถ Dc2 เนี่ยมันมีอะไรดีอ่ะบอกเลย
รถคันนี้นะครับผมได้มาจาก
อยากถาม อืม
ร้านของโน้ต เจ ซี Auto Car ครับ
อ่าครับพี่
ตรงเลียบด่วน
ครับ
รถพื้นฐานรถดีมาก
อืม
นะฮะ ตัวถังแห้งเปลี่ยนขอบยางอะไรมาใหม่หมด
อืม
สภาพถือว่าสวยถูกใจผม
อืมขับดีไหมครับ
ขับดีครับขับดี
อืม
ก็ ถูกใจปั๊บซื้อเลย
อืม
อ่าฮะเป็นเป็นรถที่ออกมาปีเก้าสี่
อืม
อ่าฮะ
อ่านะครับคุณผู้ชมครับเราคุยกัน เรื่องเครื่องเลยดีกว่านะครับคันนี้เครื่องเป็นเครื่องอะไรพี่ครับมาที่หน้าเครื่องนิดหนึ่งมันคือเครื่องอะไรครับพี่
เครื่องเป็น B Series นะครับ ตัวนี้เป็น
อ่า
B ยี่สิบประกบ บี สิบแปด
อ่าเป็นบี
อ่าฮะ
ยี่สิบ ของ ซี อาร์ วี ใช่ไหมแล้วประกบ
ครับ
บี สิบแปด ฝาแดง
เครื่องตัวนี้ทาง
อืม
เจ ซี Auto Car เขา การันตีที่ สองร้อยสี่ ม้ามาครับ
สองร้อยสี่ม้านะครับ
ครับ
feeling ในการขับสองร้อยสี่ม้าเป็นแบบไหนครับ
ก็โอเคครับ ไม่ถึงกับไม่ถึงกับแรงมาก เพราะมันแบบผมก็ไม่ได้ไปชอบรถที่บ้าพลังม้าเยอะๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
ขับสบาย
VTEC เปิดแล้วสนุกไหม
สนุกครับสนุก
เปิดที่รอบเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ผมให้เปิดที่ประมาณ หกพัน รอบได้ครับเพราะตอนแรกตอนแรกเปิดต่ำหน่อย
หกพันรอบ
แต่ว่า
อืม
ทาง tuner พีท พีทเขาบอกพี่ขยับขึ้นหน่อยดีกว่า
อืมให้มันมาไวขึ้นตอบสนองดีขึ้นขับสนุกขึ้นอ่า
ครับ ใช่ครับ
ภายในห้องภายในตัวเครื่องเนี่ยครับได้มีไส้อะไรบ้างบอกหน่อย
ตัวเครื่องนี่เท่าที่จำได้โน้ตเขาก็บอกนะลูก ซี พี ก้านอีเกิลแคมสกัง
อืม อืม
อ่า
สุดยอดเลยนี่คือท่อนล่างก่อนแล้วก็ท่อนบนเป็นแคมสกังแคมสกัง
ใช่ครับ
stage อะไรครับ
ผมไม่แน่ใจนะ น่าไม่
อืม
น่าจะ stage สองมั้ง
มาดูกันดีกว่านะครับว่าของแต่งมันมีอะไรบ้างอ่ะพี่ช่วยพาไปดูของแต่งก่อนครับภายนอกไม่มีอะไรบ้างที่พี่ซื้อมาราคาเท่าไหร่บอกคุณผู้ชมให้ฟังหน่อยเป็น guideline เร็ว
ในห้องเครื่องก็
อืม
จะมีค้ำนะครับค้ำคาร์บิ้ง
อ่า ครับค้ำคาร์บิ้งนี่นะครับ
นี่ก็หมื่นกว่าบาทนะครับ หมื่นต้นๆที่เหลือก็
หมื่นต้นๆนะครับเป็นค้ำโช้คด้วยแล้วก็เป็นค้ำ body ด้วยอ่าที่เหลือคือ
ใช่ครับ พวก Spool ชิ้นเล็กชิ้นน้อย
โช้ค อะไรเนี่ยข้อ Spool นี่คือตรงไหน
Spool มี
นี่
อ่าผ้าคลุมนะฮะ
ผ้าคลุมก็สองสามร้อยใช่ไหม
ผ้าคลุม ไม่แน่ใจราคาละ
ไม่แน่ใจราคา อันนี้สายหัวเทียนเท่าไหร่พี่สายหัวเทียน
สายหัวเทียน สายหัวเทียนถ้าแปดหรือเก้าพันเนี่ยนะฮะ
แปดเก้าพันนะครับสำหรับ
ชุด
Spool
ท่อน้ำ
อ่าชุดท่อน้ำเท่าไหร่พี่
ชุดท่อน้ำก็น่าจะประมาณนั้นครับ
ประมาณแปดเก้าพันเหมือนกันเอออ่ะ
แปดเก้าพันเหมือนกันจำไม่ได้เยอะจัด
อ่ะที่สงสัยนะ
แต่ที่
เดี๋ยวก่อน
ที่จำได้แม่นเลยเนี่ยคือ
ยังไง
header
header แน่นอนครับ Spoon ครับสวยและใหม่ด้วย
ครับ เบิกใหม่ๆเลยฮะ
เท่าไหร่พี่
ซื้อมาตอนนั้นสามหมื่นสามนะครับสามหมื่นสามพันบาท
สามหมื่นสามนะครับเฉพาะ header สูตรอะไรบอกหน่อยมันดีไหม
ครับ Spool เป็นสี่หนึ่งเนาะผมว่า
สี่หนึ่ง
ดีไม่ดีหรือเปล่าตอนนั้นที่ซื้อก็เอ้ยเห็นปั๊บสวยชอบซื้อเลย
อ่า
อะไร
ซื้อเลยใช่ไหมเออ
ใช่ครับ
ดีไม่ดีไม่รู้เดี๋ยวเราไป test ได้กันไอ้ที่ผมสงสัยครับพี่อันนี้
ถูกต้องฮะ
Mugen กับ Spoon ผมไม่เคยเห็นนะครับปกติแล้วเนี่ยเขาจะแบบใส่ก็ใส่
อ่า
Spoon ไปบางคนก็ใส่ Mugen ก็ Mugen ไปทำไมพี่เป็นลูกผสมแบบนี้นี่คือมัน
ครับ
Civic เฮ้ยมัน Dc2 Type กูนี่หว่าใช่ไหมเออ
คือนี่นี่คือผมบอกเลยว่านี่คือสไตล์ผมว่า
เอา
มันเป็น Spool เยอะเลย
ตอบมา
แต่ว่ามันควรที่จะมี Mugen สักชิ้นหนึ่งแหมแปะอยู่หน่อยนะ
แหม ของแปลกนะเว้ยบอกไว้เลยอ่ะมาที่กองครับกอง
อะไรอย่างเงี้ยครับ
Mugen เท่าไหร่ครับพี่
กอง Mugen นี่น่าจะอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นบาทครับ
จำได้ไหม หนึ่งหมื่นบาทนะครับกอง Mugen
เดินท่อไทเทเนียม
ค่าเดินท่อตอนนี้เนี่ยเท่าไหร่พี่
น่าจะสี่ห้าพันบาทนี่ผมไม่แน่
สี่ถึงห้าพันบาทใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วก็มาที่อะไรอ่ะอันนี้นี่หม้อน้ำโคโยลาด
อ่ะหม้อน้ำหม้อหม้อน้ำนี่ติดมาโน้ตเขาให้มา
เออเจ้าของรถเก่าใช่ไหม
<laughs> คาร์บิ้งอันนี้ซื้อพร้อมกับโน้ต
เออ
หกพันห้าร้อยบาท
หกพันห้าร้อยบาทบังเขาเรียกว่าบังหม้อน้ำเนาะอันนี้เนาะเออ
บังหม้อน้ำครับ เป็นบังหม้อน้ำแผ่นเหล็กเล็กนิดเดียวที่ราคาแพงมากฮะ
อ่ะ สุดยอดก็เป็นตาของเขาแล้วเนาะอย่างว่าอ่ะภายในห้องเครื่องน่าจะประมาณนี้นะครับอ่ะเอาภายนอกก่อนนะครับมาที่ภายนอกก่อน
ครับ
part ภายนอกคือตัวอะไรนะเราอธิบายหน่อย
ภายนอกเป็น Honda Access นะฮะ
Access หมดเลยเหรอ
ใช่ครับ เป็นกาบข้างเป็น
อืม
Honda Access
นี่คือกาบข้าง Honda Access ใช่ไหม
มีใช่ครับ
เออ
ติ่งหลังไอหายากเนี่ยของหายาก
ไอติ่งหลังคือตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
กาบข้าง Access เท่าไหร่ครับพี่
อืมผมเอามาจาก Auto Art ตอนนั้นคือไปซื้อของ Auto Art เยอะมากนะ
อืม
จนจำไม่ได้อ่ะ อาร์ตให้มาเยอะเลย แผงประตู
อ่าฮะ
เกมูเก้น
อืมเอาไม่เป็นไรเอาเอาภายนอกก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปข้างใน
อ่ะไม่ไม่มูเก้น <laughs>
อ่ะเท่าไหร่จำไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเป็นเป็นราคาตอนที่ซื้อมาเป็นราคาเดียวพอเขารวมมาอ่ะผมสรุป
ใช่ครับผมซื้อหลายอย่างผมซื้อหลายอย่าง
ผมสรุปให้เนาะอ่ะหางหลังครับมาโวเทค
หางหลังได้มาจากพี่วิทย์ พี วี พี นะฮะ พี วี พี Shop
เนี่ยนะครับคุณผู้ชม
อันนี้คืออยากได้โดยส่วนตัวเลยฮะ ชอบหางสองชั้น
เนี่ยนะคุณผู้ชมนะผมจะบอกให้นะปกติเขาจะใส่หาง Mugen หาง Dc2 ปกติอะไรเงี้ยแต่เจ้านี้ครับใส่โวเทคเว้ย
มีครับมีวางอยู่ที่บ้านฮะ
เออ
แต่ว่าชอบอันนี้ <laughs> ชอบอันนี้
เออทำไมไม่ใส่คือชอบอันนี้เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัว
ใช่ครับ
แนวมาก racing เลยนะครับ
ครับ
ดูจากภาพภายนอกนะครับรถก็จะออกแนวแบบรถ circuit เนาะขับแบบทุกวันนี้ใช้รถทำอะไรเอางี้ดีกว่า
ขับไป meeting
เออ meeting เหรอไม่ไม่เคยลงสนามเลยเหรอ
ไม่เคยเลยฮะอยากอยากจะลองอยู่ครับ
นี่มันรถแข่งชัดๆเลยนะเนี่ยเออ
เดี๋ยวมีโอกาสก็
พีระไงเออ
อ่า จะไปไปเห็นเพื่อนๆในกลุ่ม ดี ซี ทู
อืม
ไปกัน
อ่ะ
อ่า เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะไป
มาเรามาเข้าเรื่องต่อนะครับมาที่ล้อนะครับพี่ล่างๆนี้เลย ล้อนะครับล้อล้ออะไรเนี่ย
ล้อเป็น ที อี สามเจ็ดนะฮะ
อืม ทีสามเจ็ด
ปีเก่าหน่อย
ปีเก่าหน่อย
ขอบสิบหก
ขอบสิบหกออฟเซ็ตเท่าไหร่ออฟเซ็ตก่อน
รัดด้วย ออฟเซ็ตผมจำไม่ได้แล้วแต่มันใส่แล้วพอดีอะ
สี่สิบมั้ง น่าจะสี่สิบแล้วจะไม่ผิดกว้างกี่นิ้วครับขอบสิบหกกว้างกี่นิ้ว
กว้าง เจ็ดจุดห้า นะฮะ
เจ็ดจุดห้า
น่า
นะอ่ะ
เจ็ดหรือ เจ็ดจุดห้าเนี่ย
ออฟเซ็ตเท่ากันแน่นอนหน้าหลังนะครับเท่าไหร่ครับชุดนี้
ครับ ชุดนี้โน้ตให้มาเหมือนกันติดรถมาตอนซื้อ
อีกแล้วเพื่อนอุปถัมภ์
ใช่ครับผมก็เปลี่ยนน็อตล้อใส่ฝาเล
ราคาตลาดขอบสิบหกเป็นนี้ละทราบไหม
น่าจะอยู่ที่สาม สามหมื่นกว่านะฮะ
สามหมื่นกว่าบาทเนาะ
ใช่ครับ
ชุดนี้เนาะ
สภาพสวยๆเลยไม่ไม่มีรอยเลยครับ
เออ อันนี้อันนี้เป็นล้อปีเก่าด้วยเงาแวบเลยนะครับของแท้นะครับมีตาตรงกลางต่างหากเนาะ
ใช่ครับ ล้อปีเก่า ครับ
และที่สำคัญเป็นดุม Type R ด้วยห้ารูใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าดุม Type R ประมาณกี่บาท
มากับรถครับมากับรถ
มากับรถอีกแล้ว
มากับรถ
ก็คือซื้อมาของแถมเยอะจังนะคันนี้
อ่าฮะ
อ่ะมาต่อที่เบรก
ครับ
Spoon
เบรก Spoon นี่ได้
ให้ feeling เป็นแบบไหนอ่ะบอกก่อน
ดีมากครับ ดีมากเบรกจับ
เบรกยังไงเป็นยังไง
จับ
เอาอยู่ไหมในในความเร็วสูงๆอะไรเงี้ยอยู่ไหม
อยู่อยู่กึกกึก อยู่นิ่งสนิทเลยฮะ นิ่งสนิท
อ๋อเจ๋งเลยใช่ไหมอ่ะได้มาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ชุดนี้ได้งานมอเตอร์เอ็กโปที่ทางโอขับไปออก
ครับ
ออกบูธแล้วก็จัดโปรโมชั่นอ่าตอนนี้ขายอยู่
โปรโมชั่นอ่า
ห้าหมื่นแปดพัน แต่ตอนนั้นผมได้มา ห้าหมื่น ถ้วน
อืม
เบรกจาน
discount ไป เบรก
ผ้าเบรกพร้อมติดตั้งครับ
อันนี้คือ Spoon เลยทั้งหมดเลยทั้งจานด้วยทั้งเบรกด้วย
ใช่ครับ เป็น monoblock
ผ้าผ้าเบรกด้วยนะทั้งทั้งชุดห้าหมื่นบาทเนาะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
อ่าอยู่ที่งานโปรโมชั่นของงานอ่าโฟขับที่เมืองทองงานออโต้ซาลอนแน่เลย
ใช่ครับเมื่อ
เออ
เมื่อหน้าสามปีที่แล้ว
นะอ่ะโอเคครับ
ครับ
ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับผม
แล้วเราจะไปต่อกันที่ภายในห้องโดยสารนะครับว่าคันนี้ทำอะไรบ้างตามมาครับอ่ะนะครับคุณผู้ชมเราก็มาต่อกันที่ภายในของเจ้า ดี ซี ทู คันนี้นะครับบอกเลยว่าเต็มแน่นอนสวยและที่สำคัญแม่งทำตามสไตล์ตัวเองเป็น ดี ซี ทู Type กู Mugen Spoon มีหมดเลยอ่ะอย่างแรกครับชิ้นแรกเลยอย่างแรกคือของแต่งอะไรที่มือพี่ครับคืออะไรที่มือขวาเนี่ยนี่อะไรอ่า
อ่า พวงกุญแจนะครับ
พวงกุญแจ
พวงกุญแจตรงรุ่น
พวงกุญแจตรงรุ่น Type R อ่าเนี่ยของแรเลยเท่าไหร่กับพี่เนี่ยตัวเนี้ยทำก่อน
พวงไทอาร์นะครับ แล รู้สึกจะประมาณ สองพัน นะ
สองพันนะครับอันนี้คือ
ดอกหนึ่งผมมีสองดอก <laughs> ใช่
ตรงรุ่นของ Integra เลย
แล้วก็ผมก็ไปเพิ่มเป็นรีโมทนะฮะคันนี้สามารถใช้รีโมทเปิด
อ่า เออ เปิดปิดได้อ่า
ได้เลย ใช่
รถเก่าแต่มีรีโมทเว้ยเจ๋งว่ะอ่ะชิ้นต่อไปครับขอแบบเจ๋งๆเลยเนี่ยที่เห็นอยู่นี่คืออะไร
ใช่ครับ เป็นพวงมูเก้นนะฮะ
พวงมาลัย Mugen นะครับสวยนะครับเป็นหนังกลับด้วยเนาะ
พวงมาลัยมูเก้น ใช่เป็นตัวเก่า
ตัวนี้ละ ตัวเก่าด้วยเหรอ
ครับ
ราคาเท่าไหร่
ประมาณ หมื่นสองพัน ครับ
ประมาณหมื่นสองนะสวยนะนิดนึงนะเออโหสวยมากเลยนะครับอ่ะชิ้นต่อไปครับ
อ่าฮะ เป็น เป็นไมค์เนาะ เรือนไมค์มูเก้นอันนี้
เรือนไม Mugen นะครับ
เขาบอกว่าแรงมาก แล้วก็ราคาแรงมาก
ไอตัวไหนชี้หน่อย
ฉีดตัวนี้เลยฮะ
ข้างในใช่ไหม เนี่ยแหละตัวแพงเลย
หมื่นรอบสองร้อยหกสิบนะฮะ
เออเนี่ยแหละตัวแพงเลยเนี่ยหายากด้วยเท่าไหร่พี่
ตัวนี้ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ
เออ แรงราคาอย่างแรงเลย
ครับ
นะครับมันดีกว่าตัวเรือนไมล์ Type R ปกติยังไง
มันแปลกดีครับไม่เหมือนชาวบ้านดี
อย่างแรกเลยมัน
ครับแล้วผมอยากให้มันเข้าเซตกัน
มันความเร็วมันเยอะด้วย อ๋อคือ Mugen หมดใช่ไหม
ใช่ครับพวกแป้นพักเท้า
เออ อ่าแป้นพักเท้าเท่าไหร่พี่
เนาะ แป้นพักเท้าติดรถมาครับติดรถมาโน้ตให้มา
อืมติดรถมา อืม Yeezy สวยนะเก็บเพจไป
<laughs>
<laughs> อันนี้ครับพี่อ่ะแต่ตัวเป็นเก
เกสามเกลอนะฮะตัวนี้ก็
สามเกอร์ มีตัวอะไรมั่งเดี๋ยวก่อน มีอะไรมั่งมี
water temp oil temp oil plate นะฮะ
อ่า อ่านะครับวัดสามอย่างเลย
สามตัว ครับ
สวยๆเลย ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็ได้มาสามหมื่นห้าเช่นกันครับ
อืม มีแต่หลักหมื่นนั่นแหละว่าคันนี้ไม่ธรรมดา
ครับสามชิ้นแสนสี่ชิ้นแสนทั้งนั้นฮะ
เออ อ้าว นี่แล้วไอ้ตัวเล็กๆนี่อะไรข้างใน
อันนี้เป็นเขาเรียกตัวบอกเกียร์นะฮะอุลต้า
เราบอกเกียร์ ใส่เพื่ออะไรไม่เข้าใจ
ก็เวลาเราเข้าเกียร์มันก็จะบอก
บอกตำแหน่งเกียร์
บอกตำแหน่งเกียร์ใช่ครับ
อ่าว่าตอนนี้เกียร์อยู่ที่ตำแหน่งที่เบอร์อะไร
ใช่ครับอยู่เกียร์ไหน
แม้กระทั่งเกียร์ถอยหลังก็บอกใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ ตัวนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกัน
เข้า สตาร์ทปุ๊บก็ขึ้น N พอเข้าเกียร์หนึ่งก็ขึ้นหนึ่ง
กันหลง
ก็
บอกเลยกันหลง
อ่า
รถคันนี้นะครับ มี แซด ดีด้วยนะครับ
อ่าติด แซด ดีได้มาจาก B อะไรแท้นะฮะ
อืม
ราคา
ก็
กันเอง
ก็มีตัวควบคุมอยู่ฝั่งนี้นะ
อ่า แซด ดี ใช้ใช้กล่อง
อ๋อ แซด ดี อยู่กล่อง
มูเก้นเลยฮะ
อ๋อกล่องอยู่ข้างในใช่ไหม
กล่องอยู่ข้างล่างครับ
อ๋อ ข้างล่างนู่นแกซ่อนไว้ข้างในนู่นตรงเท้านู่น
ครับ
เออ สวยนะครับ แซด ดี ในราคาเท่าไหร่
แซด ดี ได้มา หกพันห้าร้อย บาทครับ
อืมควบคุมทุกอย่างอ่ะ สิ่งที่ผมจะถามต่อไปนะครับพี่ คันนี้ติด Engine Start ตัดติดทำไมครับ มันไม่ใช่รุ่นของมัน หรือว่าใช้ได้ ตอบมาดิ ยังไง
ใช้ได้ครับ ใช้ได้ผมติดคือ
อันนี้ติดเสียบปุ๊บแล้วสตาร์ทได้เลยเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะลองลองดูลองหน่อยผมอยากรู้
อ่าลองนะฮะ
ผมไม่เห็น ดี ซี ทู มี Engine Start นั่นน่ะ อ่ะ อ่ะ แล้วเขาเปิดไม่หมด หมุนไม่หมดนะ อ่า อ่ะ พร้อมไปครับ เฮ้ใช้ได้ด้วยอ่ะ
อ่า
เป็นไงล่ะ
ใช้งานได้
เออ รอ รอมัน ดี ซี ไฟว์ เลย อ่ะ ดับเครื่องก่อน เท่าไหร่ครับ ค่าทำแบบนี้
คือจริงๆตัวนี้ผมผมไม่ได้ตั้งใจจะซื้อนะครับ มีคนเสนอขายผมมาในเพจ เขาบอกว่าเอาไหมพี่ห้าร้อยผมก็รีบเอาเลยดิ
อืม ห้าร้อยบาทเหรออันเนี้ย
ใช่ครับอันเนี้ยได้
โอ้ยังถูกแล้วราคาติดตั้งเท่าไหร่
ค่าติดตั้งเขาก็คิดไม่แพงนะครับประมาณ
หลักพันใช่ไหม
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงด้วย หลักร้อยเหรอ
ประมาณ ห้าร้อยครับ
<laughs> เจ๋งว่ะที่ไหนวะ ที่ไหนพี่บอกหน่อย บอกคุณผู้ชมรายการ
เดี๋ยวเดี๋ยว
Racing Lover Channel หน่อย เฮ้ยเจ๋งว่ะ เออ งานเข้าแน่มึงงานนี้
ที่บางนา
<laughs> ช่างคนนี้งานเข้าแล้วมึง
เก่งๆน้องเขาเก่งเลย
ห้าร้อยครับ นี่ติดอย่างนี้ได้ เออ สตาร์ทได้ด้วย
บิ๊กไดนาโม
อ่า บิ๊กไดนาโมนะครับ
บิ๊กไดนาโมครับ
เบอร์อะไร มีไหม
น่าจะอยู่เครื่องนู้นนะ
อ่า ไม่เป็นไรช่างมัน เดี๋ยวเขาไป search หาใน Facebook เอาแล้วกันน่ามีอ่ะ
อ่า บิ๊กไดนาโมมีหาเจอแน่นอนครับ
เออ อ่ะโอเคครับ ภายในห้องโดยสารที่ที่ยังไม่นำเสนออีกมี มีที่พี่นั่งอ่ะ
อ่ามีมีข้างในมูเก้นเยอะใช่ไหมฮะ
อ่า ที่พี่นั่งอ่ะ อะไรอ่ะ
ก็จะมีแอบ
อ๋อ มีแอร์อีก
แอบมี กระจกมองหลัง Spoon นะฮะ อ่า มีอยู่หนึ่งชิ้น
มีขัด
เดี๋ยวจะ
ขัดกับเครื่องนะ เครื่องมีมูเก้นหนึ่งอัน
ใช่ ถูกครับ
ข้างในห้องโดยสารมี Spoon หนึ่งอัน
ใช่ครับ
ไทกูจริงๆเลยคันนี้ <laughs> เอาเดี๋ยวนะครับมาที่เบาะเบาะบลายนะครับสอง
ก็เบาะ นะเบาะบลายซีต้าสามนะฮะ
ซีต้าสามนะครับ
ครับรางตรงรุ่น
เออ
เลี้ยวทากาตะ
รางต้นรางแท้เท่าไหร่ครับชุดนี้
ดำ
ตัวขวาก่อน
รางก็ แปดพันได้ครับ คู่ละแปดพัน
อืม คู่ละแปดพัน
ใช่
แล้วตัวเบาะครับซีต้าขวามือเนี่ย
ผมได้มาหน้าหมื่นเจ็ดนะครับ
หมื่นเจ็ดใช่ไหม
หมื่นเจ็ด
นะคุณผู้ชมดูนะครับ เป็น
เป็นหลัง
เป็น bucket seat เออ
กากเพชรเนาะเขาเรียก
หลังกากเพชรแปดพันเนาะแล้วตัวตัวตัวขวาตัวซ้ายคนนั่งอ่ะ
ตัวซ้ายเป็นบลายดีโก้
บายวีโก้
ดีโก้ครับ
ดีไหม
ก็เดี๋ยว
แพงไหมราคาเท่าไหร่
ดีโก้ผมได้มาคู่หนึ่งผมได้มาคู่ สามหมื่นครับ แล้วก็
อืมถอดไปตัวหนึ่งอยู่บ้าน
คือเวลาคนมานั่งเนี่ย มานั่ง bucket seat ผมว่ามันเขาจะแลดูนั่งลำบากก็เลยให้
อืม
นั่งดีโก้ดีกว่า
ตัวธรรมดา
และดีโก้แข็งแรงนะฮะ ไม่มีปีกข้างนี้แน่นมากไม่ถ้าเทียบกับ
อืม
Recaro เพราะเดิมทีผมใส่ เอส อาร์ สาม แล้วก็
อืม
ปีกล้ม
ตรงรุ่นไง เอส อาร์ สามเจ็ดศูนย์
ครับก็เลยยกออก
อ่ะนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ภายในห้องโดยสารก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะไป test drive กันนะครับ ว่าคันนี้เปิด หกพัน รอบจริงเปล่าเนาะ
อ่าฮะ
Skunk ทู Stage สอง เป็นแบบไหน
ครับ ครับ
พร้อมยังครับ
พร้อมครับ
อ่ะโอเคครับ ตามมาครับ
ได้ครับ
โอเค โอเค รันสองครับไป เฮ้ โอเคครับ มันมาก อ่ะ เสร็จแล้วนะครับกับ Honda ดี ซี ทู คันนี้บอกเลยว่าสนุกสนาน VTEC เปิดโลกเปลี่ยน เปลี่ยนไหมพี่
เปลี่ยนครับ
อ่า นะครับ สุดท้ายนี้นะครับจะให้ฝากถึงคนที่ชื่นชอบ ดี ซี ทู อ่ะพี่ว่าแต่งแบบไหนแต่งแล้วสวยแต่งยังไง ฝากให้คุณผู้ชมก่อน อ่ะ พูดเลยครับ
อืม ผมว่าอยู่ที่แต่ละคนนะครับ ชอบแบบไหนจะแต่งตามแคตตาล็อก แต่งตาม สำนัก
อืม
เพราะสำนักแต่งของ Honda ก็มีหลายสำนักนะครับ
อืม
ส่วนตัวผมว่าอยากให้เอาที่ตัวเองชอบมากกว่า
อืม เอาเป็นหลัก
อ่าฮะ ดีซี
อ่า
ทู ในในกลุ่มคนใช้ ดี ซี ทู ก็ น่ารักทุกคน
อืม
อ่า แล้วก็เป็นรถรุ่นที่สามารถหาอะไหล่จาก อี จี อี เค สามดออะไรมาใส่มาเทียบใส่กันได้ครับผม
อืมวนใส่กันได้นั่นคือเสน่ห์ของพวกรถ
ใช่ครับ
เก้าสิบ Honda
ใช่ครับ
อ่านะครับฝากอะไรอีกนะเมื่อกี้เห็นพูดอยู่
อ่า อ่า คันนี้ให้ให้เครดิต
สติ๊กเกอร์ อืม
เรื่องสติกเกอร์หน่อยนะฮะ พี่เบิ้ม บี เอ็ม สติกเกอร์แกเพิ่งเสียไป
อืม
ทุกชิ้นในรถคันนี้ก็คือฝีมือพี่เบิ้ม
ใส่แล้วดูเหมือนรถซิ่งเหมือนรถรถรถแข่งนะครับมาจาก
ครับพี่เบิ้มจะคิด
พี่เบิ้มเนาะ
ออกแบบตอนแรกผมผมจะใส่จะทำแบบ Spoon เลย
อืม
หัวแดง Spoon จะเป็นฟ้าเหลืองผมจะทำแดงเหลือง
อ่าฟ้าเหลือง เป็น Mugen Spoon
ประมาณนั้นครับ แต่ว่าพอคุยคอนเซปต์กับพี่เบิ้มแล้วก็เลยออกมาอย่างนี้ใส่ใส่แถบเหลืองไปนิดนึงดีกว่า
อืมอืม
เพราะจะมันจะโหดไป
อ่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็นะครับใครสนใจนะครับแนวทางการแต่งของ Spoon การแต่งแบบ Mugen เนี่ยรวมกัน mix and match ไม่จำเป็นจะต้อง
ใช่ Make and Match
สไตล์ Spoon จ๋า Mugen จ๋านะครับเราก็สามารถที่จะแบบเอามา mix and match ได้เข้ากับรถเข้ากับสไตล์เราที่เราชอบเนาะ
ใช่ครับ
โอเคไม่มีแล้วก็ฮะ
เพราะเพราะเป็นรถของเรา <laughs> ใช่
เขาเป็นรถของเราอ่ะ ไม่มีอะไรแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้กับ Racing Lover Channel ผมจะหารถซิ่งรถดีรถมันรถเจ๋งรถที่มีเอกลักษณ์ให้คุณผู้ชมดูและมันอยู่ที่บ้านตลอดเวลานะครับไม่มีอะไรแล้วก็พบกับรายการ Racing Lover Channel อีกครั้งไปก่อนแล้วกันสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ